สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงพบกับช่องนนท์ชานนท์ลำเพลิน Official ค่ะ พี่น้องค่ะมื้อนี้ ตอนเที่ยงตอนบ่ายแล้วเนาะ
แม่น
พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศตอนบ่ายๆก่อนสิออกไปงานค่ะ พี่น้องค่ะ
ไปเบิ่งแม่ครัวดูเพิ่นได้หยังกินทางพู้น
เอาเฮาคุณมีแม่ครัวติมื้อนี้โอ้ยกินข้าวเที่ยงพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกันค่ะ
แม่น เพิ่นเฮ็ดกับข้าวไว้
เอาใส่ละ รองเท้าอยู่ใส่เอาต้นอีหยังนี่เดี๋ยวเดี๋ยวก็พาพี่น้องเบิ่งต้นอันนี้
เขาเอิ้นต้นอิหยังน้อ
ต้นหยังฮึ พี่น้องรู้จักบ่ค่ะนี่ต้นอีหยัง ทางบ้านเฮาบ่ค่อยมีเด้ทางนี่ ส่วนมากเขาเจ้าสิปลูกอยู่ทางอัน อีหยังเนาะ บุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์แหมค่ะพี่น้อง
ศรีสะเกษ
ป๊าดงามแฮง
ได้มาใหม่เหรอ
ได้มาใหม่บ่นี่อิง
ลวกหญ้า แม่น
พี่น้อง สวยงามมากๆเลยถ้ามันต้นใหญ่มันสิเป็นพุ่มเนาะ
ใช่ มัน
เป็นพุ่มเป็นแบบเป็น
ต้นใหญ่ส่ำอิหยังวะ
ฮะ
ต้นใหญ่ส่ำหยัง ส่ำต้นบัก
เอาใหญ่เลยเด้นี่ถ้าต้นใหญ่นี่ใหญ่เป็นพุ่มแบบ เป็นหุ่มเป็นเงาไหมเขาเอิ้นอีหยังอะเอิ้นบ่เป็นเนาะ
โอ้
พี่น้องก็สิรู้จักอยู่แหล้วเนาะสิมีคนรู้จักอยู่แหล้วเนาะพี่น้อง มีต้นหยังนี่คืองามแฮงแท้
งามงามอีแม่
โอ้ยสวยเนาะ
รดน้ำทุกวันเด้อนี่อันนี้ตรงนี้ แต่ว่านกมาขี้ใส่ นกอยู่เทิงต้นไม้หลาย
อ๋อ อันนี้ต้นบักมี่ค่ะพี่น้อง
ต้นบักมี่ล้านปีแล้ว โอ้ บ่แม่น เฒ่าแรงแล้วตั้งแต่
ล้านปีว่าซั่น
บ่รู้
โอ้ยบรรยากาศช่วงบ่ายๆเย็นดีค่ะพี่น้องเพราะว่ามีฮ่มบักมี่กับฮ่มบักม่วงเนาะ บ่ได้มาบ้านจักเทื่อค่ะพี่น้องโดนๆได้มาเทื่อหนึ่ง
มื้อนี้มีงานใกล้เนาะก็เลย
งานมื้อนี้อยู่
บ้าน
บ้านอะไรนะ
ท่าลาด
บ้านท่าลาดค่ะพี่น้อง โนนสังเนาะโนนสังหนองบัวลำภูห่างจากบ้าน
แม่น
จัก
20 โลบ่
20 กิโลบ่
มากินข้าวแล้วนี่บ่
ห่างจากบ้าน20 กิโลค่ะอันนี้คุณแม่ค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
คุณแม่มาเอิ้นไปกินข้าวเที่ยงว่าซั่น
มากินข้าวเที่ยง
ก่อนสิไปงานเนาะ
หมดย้ายมันก็สิไปเบิ่งคือกันเพิ่นบ่เคยเห็น
เอา ได้หยังกินละแม่
ตำบักถั่วลวกผัก
อ๋อสวัสดีค่ะ
คุณน่ะมาเบิ่ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ะ
มาเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
ได้หยังกินแหน่
ตำหมักถั่ว ลวกหมัก
เป็นตาแซ่บ
เป็นตาแซ่บ
เม
ไปเบิ่ง
แท้
ตำบักถั่วใกล้ใกล้
พวกเราตำหมักถั่ว
มา กำลังต้มบักเขียอยู่กับมี
โอ้
กินข้าว
ข้าวเที่ยงแบบบ้านๆเฮาค่ะพี่น้อง
หลายอย่างอยู่
โอ้เป็นตาแซ่บแท้มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ
ข้าวค่ะมันจะน่าแซ่บ
อืม มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง
อันนี้กินเตรียมพร้อมไปฟ้าวไปเบิ่งหมอลำบ่
โอ้
โอ้
ย้านปูสาดบ่ทัน
ย
ย่านปูสาดบ่ทัน
หัวแต่บ่ายโมง
เอ้า
<laughs> ป๊าดย้าน
ฟ้าวเนาะ
ฟ้าวนอบ้านไก่เนาะ
โอ้ยย้านบ่ทัน
กินข้าวแล้วก็ไปอาบน้ำก็ค่อยสิได้ไป
ก็เราอาบน้ำก็ไป
โอ้เตรียมตัวสิไปเบิ่งหมอลำบ่นี่มาแลงนี่
ตัวจะไปเบิ่งหมอลำสาวน้อย
โอ้ย FC ตัวแท้ตัวนี้
บ่เคยเห็นอันโตแท้จักเที่ยเบิ่งแต่ในโทรศัพท์เนาะ
ติดตามตั้งแต่พุ่น
อืม
ติดตามตั้งแต่
เพิ่นผู้น้อยๆแต่เพิ่นเข้าวงการใหม่ๆพุ่น
โอ้อีหลานั่นบ่แม่อีหลาอุ๋งอิ๋งนั่นบ่
ล่ะอุ๋งอิ๋งล่ะ
อื ม
สาวน้อย มักคัก
เอายาคือกินบ่ปากบ่เว้าแท้
เราบ่เป็น
งาน
<laughs> ของบ่ได้เบิ่งจักเที่ยไปสิรู้จักเลย
เออแห่งสิได้เบิ่งของแท้
ติดตามตั้งแต่
สิไปเบิ่งของแท้เนาะ
ติดตามตั้งแต่แบ่น้อยๆอยู่พุ่นล่ะ
โอ
แม่น้อย้นะ
ยป๊าดตัวแท้เลยตัวนี้
โอ้ จักพุ่นน่ะเนาะ
แต่อยู่คอกแบ่พุ่นนะ
ป๊าดตัว
แม่บ่รู้จักดอกแม่บ่แม่อยากไปเบิ่งแต่ของแท้
อยากเห็นตัวจริงอยากเห็นตัวจริงอีหล่ะ
ได้ยินแต่เพิ่นว่า
เห็นตัวจริง
บางคนเห็นแล้วว่าอั่นบ่คือในโทรทัศน์บ่คือในโทรศัพท์ว่าซั่น
ผู้งามติ
คืองามคักเนี่ยโอ้ยเนาะมันนั่น
ผู้งามผิวดีแท้ว่าซั่นว่า
เออ
สิไปเบิ่งมื้อแลงนี่ล่ะ
โอ้ย
ผู้ดีคักเด้เขาเจ้าว่า
เขาเจ้าว่าบ่คือผู้เพิ่นเห็นตัวจริงเพิ่นว่าบ่คือในอั่นในโทรศัพท์ว่าซั่นว่า
อืม สิเห็นมื้อแลงนี่ล่ะ
โอ๊ย
ไป
<laughs>
มันเป็นสาวแล้วติป่านนี้เป็นสาวแล้วป่านนี้
เต้นหน้าฮ้านบ่
เป็นสาวแล้ว
เคยเห็นตั้งแต่เขาอีนางเขาไปเขาเบิ่งในโทรศัพท์เนาะ
ก็ดีแล้วเนาะ เบิ่งมาแต่
แม่บ่มีโทรศัพท์แม่ก็บ่ได้เบิ่งจักเที่ย
เบิ่งแต่โดนๆ
ดีใจแฮงเดี๋ยวบาดนี้สิได้เห็
ได้เบิ่งแต่น้ำเพิ่นวับวับแวบแวบติ
สิไป
นตัวแท้แล้วบาดที่นี้
สิไปเบิ่งตัวจริง
ได้เห็นตัวแท้แล้วบาดที่นี้
ไปหน้าห้านพุ่นล่ะเนาะ
อันนั้น
เตรียมตัวแต่เว้นๆค่ะพี่น้องบ่าย 3เนาะสิพากันออกไป
แม่น
ไปปู
กินข้าว
<laughs>
สาด
แล้วก็
ย้านบ่ได้นั่งหน้าฮ้านว่าซั่นว่า
กินข้าวแล้วก็ไปอาบน้ำก็สิเตรียมตัวไปเท่าแล้ว ไปปูสาดน่ะเนาะใกล้ๆน่ะเนาะ
บ่มีหม้องนั่ง
สิบ่มีหม้องนั่ง
สิบ่มีหม้องนั่งว่าซั่น
เห็นแต่เขาอีนางเขานั่งอยู่เขาก็เฮ็ดเบิ่งแต่อันนี้ล่ะ
นั่นแหล้วคนก็มักคักเนาะ
เขาเบิ่งดีดี
เบิ่งแต่อุ๋งอิ๋งผู้ใดก็มักแต่อุ๋งอิ๋ง
อือ
ตัวบ่มีโทรศัพท์ก็บ่รู้จักนำเขาแหล้ว
อัน ผู้ลางคนถามข้อยว่าจั่งซี้ล่ะ เอ้าอั่น ผู้เพิ่นฟ้อนอยู่นำกันกับพี่อุ๋งอิ๋งมันคือเพิ่นคือบ่ดังเหรอพี่อุ๋งอิ๋งมันคือดังคักแต่ว่าซั้น
อืม
เพิ่นว่า
อืม
วาสนาคนเนาะแม่เนาะบ่คือกัน
แม่
แม่นอยู่
วาสนาคักเลยอีหล่าหน่อย
สิว่าจั่งใดเนาะวาสนาคนเราบ่คือกันแต่ของอีหล่าโอ้
แม่น
FC หลาย
แม่นอยู่
เดี๋ยวก็สิได้เห็นดอกมื้อแลงแค่ช่วง
โอ๊ย
check sound ก็ พึบแล้วพี่น้องเราให้กำลังใจ ล้นหลามทุกพื้นที่
เห็นก็
มื้อแลงนี่ก็สิหลายแรงอยู่ดอกเพราะว่าหนองบัวลำภูบ่ค่อยได้มาเนาะ
บ่ค่อยได้มา
เห็นก็เห็นมื้อแลงนี่ล่ะ
บ่ค่อยได้มาเดะ
อืม
งานส่วนมากมีแต่พู้นทางอั่นศรีสะเกษบุรีรัมย์สุรินทร์ไปจั่งซี้นะค่ะพี่น้อง
นั่นแหล้วซั่วสิได้มาซั่วสิได้เบิ่ง
จ้า
แม่บักแซงมา บ่พลาดเด้อค่อยบ่พลาดเด้อเพิ่นว่า
บ่พลาด
FC แล้วนั่น FC ของแท้เด้
อืมเขาอีนางเขาอีนุชเนาะเขาเบิ่งใต้โทรศัพท์เนาะซุมนี่
เออ
อืม
FC ไอ้นนท์พร้อมพุ่นแล้ว
อืม
คักแน่พุ่นแล้ว
ใส่บาตรพ้อกันเพิ่นก็
โอ้
เออ
ว่าอยู่
สิมี FC บ่น้อมื้อแลง
อืม
มาลำใกล้บ้านสิมี FC นำเพิ่นบ่น้อ
มาเตียมีเตีย
มี ต้องมี
<laughs> ฟ้าวกินข้าวค่ะพี่น้องแล้วก็สิได้ออกไป หน้าร้านว่าซั้นว่าย้านบ่มีหม้องนั่งย้านคนหลายย้านบ่ได้พ้ออีหล่า มื้อแลงว่าสิไป
แต่ตะเวนพอได้เบิ่งใกล้
เบิ่งอีหล่าคักคักไปแต่วันจั่งสิได้เบิ่งใกล้คุณแม่ว่า
มื้อแลงนี่ล่ะจะมีวาสนาเห็น
โอ้
เห็นเขาแต่ในโทรศัพท์
เบิ่งแต่ในโทรศัพท์
ค่ะพี่น้องกับข้าว โอ้ยตาแซ่บคัก บักถั่วก็ปลูกเองเนาะย่าเนาะอันนี้
จ้า
ผักสวนครัว
ได้เอาไปเปียเด้อ
บ่ พอแล้ว
ปลูกเอง
มุกละคัก
อันนี้ปลูกเองนะคะปลอดสารพิษค่ะพี่น้อง
งามคัก ปลูกเอง
โอ้ยงามแรง
ปลูกอยู่นาเต็มอยู่ มันยาย
หมอลำสิกินข้าวกับหยัง
มาล่ำคืนค่อยว่ากัน
อันนี้มันต้มมะเขือ
โอ้ยตาแซ่บหลายบักเขือ บักเขือคืนบ่ฮึ
มะเขือน้อย
บ้านเราแม่เขาเอิ้นบักเขือคืนบ่
เกียอยู่สวนมาเกียบ้านบ้าน
เขือบ้านเรา
เขือบ้านเราพี่น้อง
เพิ่มพลังคักว่ะ
เพิ่มพลัง
<laughs> เพิ่มมา
เต้นหน้าร้านเด้
เอาเพิ่มมาล่างไงสอดแจ้งเนาะ
สิอยู่สอดแจ้งบ่นี่เอาตั้งหน้าตั้งตาปานนี้
สอดแจ้งโคโลพู้นแหล้วเนาะ
ป๊าดสอดแจ้งโคโลพี่น้องเอ้ย
หน้าห้านอย่างเดียวพุ่นละเนาะ
พู้นน่ะโอ้ยแม่นบ่น้อถ้าเบิ่งเด้อสิเป็นจั่งใด <laughs>
เอากันนี่ล่ะ เอาเบิ่งเป็นหยัง
ค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะฝากพี่น้องแหน่เด้อค่ะฝากช่องนนท์ชานนท์ลำเพลิน Official อีกจักช่องหนึ่งแหน่ฝากพี่น้องติดตามแหน่เด้อค่ะขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ